ชาวเผ่าม้งคนแรกสวยมากค่ะ ปาเยงซาลอ สาวชาวม้งคนแรก สิ้นสุดไปแล้วการประกวด Miss Universe ลาว 2022 ค่ะ จัดขึ้นในวันที่ 8 ตุลาคม 2565 อยู่ที่โรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อที่จะเฟ้นหาสาวงามที่เป็นตัวแทนประเทศลาวค่ะ ไปประกวด Miss Universe 2022 ที่เมืองนิวออร์ลีน ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับสาวงามที่คว้ามงกุฎลาวในปี 2022 นี้นะคะ เธอเป็นสาวงามหมายเลข MUL 07 ค่ะ ปาเยงซาลอ อายุ 21 ปี ขณะนี้เองเธอก็กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยลาว อเมริกา คอลเลจค่ะ เป็นครูภาษาอังกฤษ เป็นสาวงามจากแขวงเสียงขวาง แล้วก็เป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ม้งด้วย เคยได้รับตำแหน่งมิสม้งปี 2020 มาครองค่ะ เป็นสาวงามกลุ่มชาติพันธุ์ม้งคนแรกที่คว้ามงกุฎในการประกวดบนเวทีมิสยูนิเวิร์สลาวมาได้สำเร็จ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะสำหรับปาเยงซาลอเองนะคะก็ได้เผยความรู้สึกหลังได้รับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 ค่ะโดยเธอบอกว่ารู้สึกมีความสุขที่สุดเลยที่ได้มงกุฎต้องขอบคุณพี่โจโจ้และพี่แพนที่ให้โอกาส สัญญาจะทำให้ดีที่สุดในกองแม่ และก็จะทำให้โลกรู้ว่าประเทศลาวเอง ถึงจะเล็กแต่ก็ไม่น้อยหน้าใคร รู้สึกคุ้มค่าที่ตัวเองได้ต่อสู้ และทำตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ ที่น้องได้ฝันมาตั้งนานแล้ว ภูมิใจกับตัวเองที่สุด ซึ่งไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้หมดหรอก เป็นความรู้สึกที่มีความตื้นตันใจ มงกุฎนี้สำคัญต่อชีวิตอย่างมากค่ะ และการเป็นนางงามไม่ใช่ว่างามแต่หน้าตา แต่ที่มากกว่านั้นคือเราสามารถให้แรงบันดาลใจ ความฝันให้กับหลายๆคน มันใหญ่มาก ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหนูทำได้ ทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน พร้อมกันนี้เธอยังกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับชนเผ่าม้งสำหรับผู้หญิงม้งมันจะมีกำหนดว่าภาคเราเองเนี่ยต้องเป็นแบบไหน ซึ่งทำให้เราอยู่ใต้อำนาจของการควบคุมของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือสามี เพราะฉะนั้นเราเป็นคน เราก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเราเอง เราต้องเลือกเส้นทางตัวเองและยืนหยัดให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงม้งขาดค่ะ ก็คือความมั่นใจในตัวเอง การเป็นเจ้าของตัวเอง การที่จะพูดเพื่อตัวเองยืนขึ้นเพื่อตัวเอง แล้วก็เส้นทางความฝันของตัวเองที่ต้องการค่ะ อยากจะบอกผู้หญิงม้งทุกคนนะ ว่าออกมาเชื่อในตัวเรา เพราะว่าหนูเชื่อในตัวหนูเองค่ะ หนูไม่ได้ฟังเสียงจากคนอื่นเลย แต่ฟังเสียงหัวใจตัวเอง และเดินตามจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ผู้หญิงม้งทุกคน มีผู้หญิงทั่วโลกใบนี้ ก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าที่จะฝัน และลงมือทำมันให้ได้ อยากจะฝากถึงทุกคนว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหนู ซึ่งหนูยังเหลือกองประกวดที่ใหญ่ และต้องไปแข่งขันที่เมืองนอก ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์ แล้วก็ให้กำลังใจหนูนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุดเลย จะเอารางวัลบางอย่างมาฝากคนลาวให้ได้ เป็นตัวแทนให้ลาวจะพูดให้ดังที่สุด และจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาฝากประเทศลาวค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับโฉมหน้าและหุ่นของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าปังมากๆ ที่สำคัญเองเธอยังเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญ อีกหนึ่งกระบอกเสียงที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ